อรุณสวัสดิ์ค่ะพี่น้องทุกท่าน ตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมาในเช้าวันนี้จนถึงเวลานี้ พี่น้องมีเรื่องอะไรที่จะขอบพระคุณพระเจ้าบ้างคะ หรือตลอดสัปดาห์ที่ผ่านไป ขณะที่เราเผชิญหน้ากับพายุวิภา ขณะที่ข่าวการสู้รบที่ชายแดน หรือสถานการณ์ที่ไม่น่าพึงใจในชีวิตส่วนตัวของเราแต่ละคน ในครอบครัว ในที่ทำงาน หรือในชุมชนของเรา เรายังสามารถหาเหตุผลที่จะขอบพระคุณพระเจ้าได้หรือไม่ การขอบพระคุณพระเจ้ามีความหมายอย่างไร และมันสำคัญต่อชีวิตของเราอย่างไร จิตวิทยาทางบวกในปัจจุบันนี้ส่งเสริมให้ผู้คนมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น หลายวิธีด้วยกัน และหนึ่งในวิธีที่มีการส่งเสริม มีการอบรมสัมมนากันก็คือการจดบันทึกสิ่งที่ดีประจำวัน พูดง่ายๆก็คือ พรที่ได้รับในแต่ละวันนั้นมีสิ่งใดบ้าง ให้คิดถึงและระลึกถึง หนึ่งอย่าง สองอย่าง สามอย่าง หรือมากกว่านั้น สิ่งนี้ได้รับการยืนยันว่าสามารถช่วยให้คนที่ทำเช่นนี้เปลี่ยนมุมมองชีวิต ลดความรู้สึกเศร้า ความรู้สึกท้อใจหรือกังวลใจลงได้ มีความสุขง่ายขึ้น โฟกัสในสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ขาด และสามารถทำให้เราตระหนักถึงคุณค่าและความหมายของการมีชีวิต และทำให้การมีชีวิตอยู่ต่อไปมันเป็นไปได้ ดีมากๆใช่ไหมคะ ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ เราไม่เพียงแต่หาเหตุผลที่จะขอบพระคุณพระเจ้า เพราะว่ามันดีต่อใจเท่านั้น แต่ว่าเพราะการขอบพระคุณพระเจ้าเป็นหัวใจที่สำคัญหนึ่งของการนมัสการพระเจ้า เมื่อเราเข้าเฝ้าพระเจ้า รวมทั้งดำเนินชีวิตประจำวันไปกับการขอบพระคุณพระองค์ การมีใจขอบพระคุณพระองค์นั้น เรากำลังยอมรับถึงความยิ่งใหญ่ ยอมรับถึงพระคุณ ยอมรับถึงความดีงาม แม้ว่าเราจะพบในสถานการณ์ที่ยากลำบากต่างๆในชีวิต แต่ด้วยใจขอบพระคุณ กำลังบ่งบอกว่าพระองค์เจ้าข้า ลูกเชื่อวางใจในพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ลูกขอ ที่จะวางใจว่าพระองค์เป็นเจ้าชีวิตเหนือสารพัดเป็นผู้ครอบครองและควบคุมอยู่ทุกสิ่ง ลูกขอเชื่อมั่นและไว้วางใจว่า พระองค์ทรงสามารถทำให้ทุกสิ่งเกิดผลดีได้อย่างแน่นอน คำถามก็คือเรารู้เรายอมรับการขอบพระคุณเป็นสิ่งที่ดีเหมาะสมและสมควรแต่เราจะขอบพระคุณพระเจ้าได้อย่างไร ในตามประสบการณ์ของพวกเราเราก็รู้ว่าหลายครั้งมันยากมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเวลาที่น้ำมาถึงเอวแล้ว หลังคาปลิวไปกับสายลมแล้ว ความเจ็บป่วยที่ไม่คาดคิด ถูกเปิดเผยแล้ว ดูจะหมดหนทางหรือความตายใกล้เข้ามาแล้ว หนังสือโคโลสีเป็นจดหมายฝากที่อาจารย์เปาโลเขียนไปยังผู้เชื่อในคริสตจักรที่เมืองโคโลสี พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับคำสอนเท็จที่ผสมผสานเข้าในความเชื่อคริสเตียนในเวลานั้นก็เหมือนกับเราทั้งหลายที่เผชิญหน้ากับคำสอนเท็จที่ดูเหมือนดูคล้ายดูจะเป็นแบบคริสเตียน คำสอนเท็จเหล่านี้ ในสมัยโบราณนั้นไม่ยอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ไม่ยอมรับว่าพระคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าไม่ยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด เมื่อหลักความเชื่อไม่ถูกต้องความคิดและการดำเนินชีวิตประจำวันก็จะไม่สามารถสอดคล้องกับพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระเจ้าได้แม้ว่ามันดีแต่พระเจ้าไม่ประสงค์ ให้มันแค่ดีเท่านั้นพระองค์ประสงค์ในชีวิตของเรามากไปกว่านั้นอาจารย์เปาโลจึงต่อต้านหลักคำสอนเท็จเหล่านี้โดยย้ำความจริงว่าพระคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าเน้นว่าการสิ้นพระชนของพระองค์ บนไม้กางเขนเป็นเครื่องบูชาไถ่ความบาปและเป็นหนทางเดียวที่เราจะได้รับความรอดและอาจารย์เปาโลเน้นว่าการมีความสัมพันธ์กับพระคริสต์อย่างต่อเนื่องในทางความเชื่อเท่านั้นที่จะทำให้เราสามารถได้รับชีวิตนิรันดร์และมีพลังในการดำเนินชีวิตประจำวันในโลกนี้ได้ อันนั้นเป็นบทที่หนึ่งและบทที่สองเพราะมาก พระเยซูคริสต์ทรงยิ่งใหญ่มากอยากจะหนุนใจพี่น้องกลับไปอ่านโคโลสีในวันนี้นะคะ พอมาถึงบทที่สาม ท่านหนุนใจผู้เชื่อให้ดำเนินชีวิตสอดคล้องกับสถานะใหม่ที่ได้รับในพระเยซูคริสต์ เมื่อพวกเขากลับใจใหม่ เมื่อเรากลับใจใหม่เราก็ถูกทำให้เป็นขึ้นมาพร้อมกับพระเยซูคริสต์และได้รับฐานะในการเป็นประชากรของพระเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นผู้ที่ทรงรักยิ่ง พวกเขาก็ไม่ควรจะดำเนินชีวิตแบบเดิมๆอีกต่อไป พระคัมภีร์ใช้ภาพนี้คือพวกเขาควรจะถอดทิ้ง ถอดทิ้งนิสัยเก่าๆ ความโกรธ ความอิจฉา การโกหก การคิดร้ายต่อกัน และสวมใส่ คุณลักษณะใหม่ๆที่มาจากพระเจ้า เช่น ใจเมตตา ใจกรุณา ใจอ่อนสุภาพ ความอดทน การยกโทษให้แก่กัน และเหนือสิ่งอื่นใดจงสวมความรัก เพราะความรัก ทับสิ่งเหล่านี้คลุมสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดที่เป็นสถานะใหม่ไว้ และความรักจะทำให้สิ่งที่เราทำในสถานะใหม่นั้นมีคุณค่ามีความหมายถวายเกียรติมากขึ้น อาจารย์เปาโลไม่จบเพียงเท่านั้น การเขียนของท่านเหมือนกับเริ่มต้นหนึ่งบวกสองเป็นสามบวกสามเป็นหกบวกหก เป็นสิบสองทวีคูณและขยายความขึ้นไปท่านขยายความต่อไปว่าจงให้สันติสุขของพระคริสต์นำพาจิตใจของท่านทั้งหลายพระเจ้าทรงเรียกท่านให้มาเป็นกายเดียวกันเพื่อสันติสุขนี้และจงมีใจขอบพระคุณ คำว่าจงมีใจขอบพระคุณนะคะในภาษาเดิมอยู่ในรูปของปัจจุบันกาลเป็นคำสั่งที่มีความหมายว่าให้ เป็นคนที่มีใจขอบพระคุณเสมอเสมอเสมอเป็นทัศนคติที่ต่อเนื่องในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะดีหรือร้าย การขอบพระคุณนั้นถูกขยายมาจากคำว่าจงให้สันติสุขของพระคริสต์นำพา จิตใจของท่านทั้งหลาย หมายความว่าการมีการที่เราจะมีใจ ขอบพระคุณพระเจ้าเกี่ยวข้องกับสันติสุข เกี่ยวข้องกับสันติสุข หรืออีกจะบอกอีกง่ายๆอีกอีกอีกอย่างหนึ่งว่าเมื่อใจของเราเต็มไปด้วยสันติสุขที่มาจากพระเจ้า สันติสุขนั้นจะนำเราให้ไปสู่การขอบพระคุณ ถ้าเราจะคิด เร็วๆนะคะ ถ้าเรามีใจสับสนใจวุ่นวายกับเมืองเป็นว่าละวุ่นละวือนะคะสะเบิ้งสะเจิ้งเนี่ยนะคะ พี่น้องคิดว่าเราจะขอบพระคุณได้ไหม สันติสุขคืออะไร คำว่าสันติสุขไม่ได้หมายถึงการที่ไม่มีปัญหาในภายนอกหรือแค่ความสงบ ความนิ่ง เรียบร้อย แต่หมายถึงความสงบสุขภายในที่สมบูรณ์เป็นความสมดุลเป็นความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวมเหมือนกับคำว่าชโลม เหมือนคำว่าคำว่าชโลมนะคะ พระเยซูคริสต์ตรัสว่าสันติสุขที่เราให้ ท่านนั้นเราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้ เพราะว่าสันติสุข ที่พูดกันคำว่าสันติสุขที่โลกให้หมายถึง สิ่งที่มนุษย์ ตั้งใจจะให้กันหวังว่าจะมีแต่มัน ชั่วคราวมันชั่วครั้งชั่วคราวมันประเดี๋ยวประดาวมันเกิดขึ้นเมื่อสถานการณ์ราบรื่นเท่านั้นแต่สันติสุขที่มาจากพระเจ้า เป็นสันติสุข ที่เกิดขึ้นจากการที่เราคืนดีกับ พระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ ผ่านทางไม้กางเขนนี่ไม่เหมือนกัน ความนิ่งของคนในโลกนี้ กับสันติสุขที่พระเจ้าประทานให้ไม่เหมือนกัน ความนิ่งความสงบของ คนในโลกนี้หรือแม้แต่ของเราทั้งหลายเองที่เรา พยายามนิ่งมันมาจากความพยายาม ความฝึกการฝึกฝนของเรา แต่สันติสุขที่ พูดถึงในตอนนี้สันติสุขที่พระคัมภีร์พูดถึงเป็นของพระราชทาน จากพระเจ้า ผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์ พี่น้องจุดเริ่มต้นของสันติสุขในโลกกับจุดเริ่มต้นของสันติสุข ในพระเยซูคริสต์ไม่เหมือนกัน การเดินทางของมันไม่เหมือนกัน และปลายทางของมันก็ไม่เหมือนกัน ปลายทางของสันติสุขหรือความนิ่งในโลกนี้อาจจะเป็นเพื่อที่ให้เราคามดาวให้เราสงบลงให้เรานิ่ง แต่ปลายทางของสันติสุขคือเพื่อที่เราจะมีชีวิต อยู่ในพระเยซูคริสต์อย่างเต็มเปี่ยมและถวายเกียรติแด่พระองค์ พระคัมภีร์ฉบับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะคะ ในตอนโคโลสีตอนนี้บอกว่า จงให้สันติสุขของพระคริสต์ครองใจ ในขณะที่เราอ่านจากฉบับปัจจุบันนี้ สองพันสิบเอ็ด เขียนว่าจงให้พระคริสต์สันติสุขของพระคริสต์ นำพา คำสองคำนี้ให้ความหมาย ว่าอย่างไร ครองจิตใจหรือนำพาเป็นคำในภาษาเดิมหรือว่าภาษากรีกมีความหมายว่า เป็นกรรมการตัดสินมันแปลกๆนะคะเข้าใจยากนิดหนึ่งแต่มันเป็นภาพนี้ สันติสุขครองใจหรือนำพาคำนี้หมายความว่า สันติสุขให้สันติสุขเป็นผู้ตัดสินชี้ขาดในชีวิตของเรา ในสนามกีฬา นึกถึงสนามกีฬาฟุตบอลกำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดผู้เล่นกันเล่นกันไปนะคะมีการทำฟาวล์มีการทำผิดผู้ตัดสินจะทำยังไงคะ เป่านกหวีดใช่ไหมคะ ปี๊ด ทุกคนจะต้อง หยุด นั่นคือคำว่าครองใจหรือนำพา ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหยุดเกมตัดสิน ว่าอะไรเกิดขึ้น และควรทำอย่างไรต่อไปเพื่อให้เกมกลับมาดำเนินไปตามถูกต้องตามกติกา ในชีวิตของเรานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์วิกฤต น้ำท่วมบ้านสูญเสียเดือดร้อนเจ็บป่วยความตายเกิดขึ้นตกงานไม่มี ถูกทรยศหักหลังหรือทุกสิ่งทุกอย่างจิตใจของเรานี่เผชิญกับความรู้สึกมากมายที่มันถาโถมเข้ามา หลายคนก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันกลัวการสูญเสียท้อแท้ใจกังวลกับอนาคตที่ไม่แน่นอนหลายคนโกรธสถานการณ์โกรธผู้เกี่ยวข้องโกรธแม้กระทั่งพระเจ้าหลายคนเศร้าใจท้อแท้สิ้นหวังแล้วก็มองไม่เห็นหนทางหรือว่าทางออก ความรู้สึกเหล่านี้นะคะเปรียบเหมือนกับเรากำลังมันกำลังเล่นอยู่ในสนามปั่นป่วนอยู่ในสนามแห่งจิตใจของเรา แต่เมื่อสันติสุขครองใจหรือสันติสุขนำพาหมายความว่าปี๊ด หยุด กรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งมาจากพระเยซูคริสต์เข้ามาครอบครอง และชี้ขาดในใจของเรา เกมหยุด ระงับความสับสนความตื่นตระหนกที่เกิดขึ้นในทันทีทันใด และทำให้เราสงบลง ให้เราได้มีช่วงเวลาที่จะหยุดคิดและตั้งสติ แต่พระคัมภีร์ก็บอกเราเสมอเสมอ จงนิ่งเสียพระเจ้าตรัส จงนิ่งและรู้เถอะว่าเราคือพระเจ้า สันติสุขของพระคริสต์จะเข้ามา เป่านกหวีดในใจแห่งสับสนของเรา และจะทำให้เราเห็นมุมมองที่ถูกต้องต่อชีวิตและต่อพระเจ้ามุมมองที่ถูกต้องเกี่ยวกับความจริงจากพระเจ้าเราควรคิดอย่างไรนะในสถานการณ์เหล่านี้เราควรจะพูดอย่างไรนะเราอยากจะตอบให้มันเจ็บแสบไปเลยนะแต่ว่า สันติสุขเป่านกหวีดแล้วปี๊ด จะพูดยังไง เราจะทำอะไรก่อนที่เราจะถูกชักจูงไปด้วยแรงกดดันของความโกรธความกลัวหรือความท้อใจ สันติสุขจะนำพาให้เราตัดสินใจตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆตามน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ใช่ตามอารมณ์ของเราหรือตามความสิ้นหวังของเรา เช่น แทนการคร่ำครวญไม่หยุดหรือแทนการ จมอยู่กับความรู้สึกที่ว่าพระเจ้าทอดทิ้งฉัน สันติสุขจะทำให้เราสงบและเตือนใจเราถึงความจริงที่ว่าแม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ ทรงสถิตกับข้าพระองค์ พระองค์ไม่ได้ทิ้งเรานี่ พระเจ้าไม่ทรงทอดทิ้งหรือละเลยเรา พระคัมภีร์พูดชัดเจน สันติสุขจะชี้ให้เราเห็นว่า เอ้ย เราจะฟื้นฟูยังไง เราจะขอความช่วยเหลือยังไง เราจะรับความช่วยเหลือยังไง หรือแม้แต่เราจะสามารถมองหาโอกาสที่จะเป็นพรช่วยเหลือผู้อื่นได้ ท่ามกลางความยากลำบากต่อไป คนที่มีสันติสุข ครองใจหรือนำพาจิตใจ แม้แต่น้ำอยู่ที่เอวแล้วนะคะ ยังอธิษฐาน โทรศัพท์อธิษฐานเผื่อคนอื่นได้ สันติสุขนี้เป็นเหมือนกับดินที่อุดมสมบูรณ์ที่ช่วยให้เมล็ดพันธุ์แห่งการขอบพระคุณ หรือความกตัญญู เติบโตและก็งอกงามขึ้นเกิดผลได้อย่างเต็มที่ใช้การได้ ซึ่งก็สอดคล้องตามพระประสงค์ของพระเจ้าในหนึ่งเทสโลบทที่ห้าข้อสิบแปดบอกว่าจงขอบพระคุณในทุก กรณี ขอบพระคุณในทุกกรณี อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความยากลำบาก หรือสำหรับความเจ็บปวด แต่มันหมายความว่าเราสามารถที่จะเลือกขอบพระคุณพระเจ้าในสถานการณ์เหล่านั้นด้วยความเต็มอกเต็มใจอย่างยิ่ง อย่างยินดี แม้ว่ามันยากมันลำบาก และแม้แต่ มันไม่เข้าใจ เรายังขอบพระคุณพระเจ้าได้ เพราะว่าความจริงของพระเจ้าที่สันติสุขนำมาให้เรานั้น จะท่วมท้นจิตใจของเรา ความจริงที่ว่าพระเจ้ารักเรามาก ความจริงที่ว่าพระเจ้าอยู่กับเราเสมอ ความจริงที่ว่าพระองค์จะจัดการดูแล ความจริงที่ว่าพระองค์มีคำตอบ มีทางออก ความจริงที่ว่าพระองค์เป็นความหวัง สำหรับชีวิตของเราจนถึงปลายสุดปลายแผ่นดินโลก ความจริงที่ว่าร่างกายของเรานี้เป็นเพียงผงคลีดิน และวันหนึ่งเราจะกลับเป็นผงคลีดิน แต่จิตวิญญาณของเรากลับคืนสู่พระเจ้าผู้ประทานให้มานั้น และเรา และด้วยสันติสุขนี้เราจึงสามารถ ขอบพระคุณพระเจ้าได้ ขอบพระคุณพระเจ้าอย่างเต็มใจได้ ใน ลูกาบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า พระเยซูคริสต์เผชิญหน้ากับคนโรคเรื้อนสิบคนนะคะ คนโรคเรื้อนสิบคนเราทราบว่าคนโรคเรื้อนนี่เป็นคนกลุ่มคนที่จะต้องถูกอัปหิออกจากชุมชนสังคม พวกเขาจะเดินไปแล้วก็บอกว่าไม่สะอาดไม่สะอาดไม่สะอาด เพราะฉะนั้นคนโรคเรื้อนก็จะต้องรวมกลุ่มกันพวกเขาจะไปหยิบไปจับไปแตะสิ่งใดสิ่งเหล่านั้นจะเป็นมลทิน ทำให้พวกเขาดำเนินชีวิตด้วยความยากลำบาก การกินยากลำบาก การอยู่กับคนอื่นยากลำบาก ถูกครอบครัวก็ตัดขาดพวกเขาออกไปจากสังคม ในลูกาบอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงพบคนโรคเรื้อนสิบคนนี้เขาบอกว่าช่วยด้วยรักษาด้วยให้หายด้วย พระเยซูคริสต์ทรงรักษาพวกเขาให้หาย และในเรื่องปรากฏว่า มีหนึ่งคน ซึ่งเป็นชาวสมาเรีย ได้กลับมา แล้วก็ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้า คนหนึ่งในพวกนั้นเมื่อเห็นว่าตัวเองหายโรคแล้วจึงกลับมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงดังและกราบลงที่พระบาทของพระเยซูขอบพระคุณพระองค์คนนั้นเป็นชาวสมาเรีย สิบคนภาพนี้เหมือนกับเปรียบเหมือนกับว่า สิบคนเราทุกคนได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่เราทุกคนได้รับการรักษาให้หายสะอาดเราทุกคนมีโอกาสโอกาสใหม่ได้กลับเข้าสู่ชุมชนได้กลับเข้าสู่บ้านเรือนได้มีชีวิตที่จะดำเนินไปอย่างผาสุกในชุมชนสังคมโดยที่ไม่เป็นที่รังเกียจอีกต่อไป หายแล้วไม่เจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว แต่ มีเพียงคนเดียวกลับมา อัตราส่วนหนึ่งในสิบเลยนะคะ เรื่องนี้บอกความจริงกับเราว่าการกลับมาขอบพระคุณพระเยซูเป็นการนมัสการเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่างแท้จริงที่เกิดขึ้นจากหัวใจที่เปี่ยมด้วย ความกตัญญู พระเยซูคริสต์ตรัสถาม คนซามาเรียคนนั้นว่ามีสิบคนหายสะอาดไม่ใช่หรืออีกเก้าคนไปไหน ไม่เห็นมีใครกลับมาถวายเกียรติแด่พระเจ้านอกจากคนต่างชาติคนนี้ แสดงว่าพระองค์กำลังพูดกับสาวกด้วย สิบคนหาย เก้าคนไปไหน ไม่เห็นมีใครกลับมาถวายเกียรติแด่พระเจ้า คำถามนี้ไม่ใช่แค่การตั้งคำถามแต่สะท้อนให้เห็นว่า หัวใจของความกตัญญู หัวใจแห่งการขอบพระคุณที่แท้จริงนั้นสำคัญมากเพียงใด และมันหายากมากเพียงใด และ พระเจ้า ทรงมองหาหัวใจเช่นนี้ ในตอนปลายของตอนที่เราได้อ่านไปนะคะ อาจารย์เปาโลย้ำปิดท้ายว่า ให้ขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดา ให้ขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดา พระคัมภีร์ฉบับ The Message นะคะ แปลความในข้อ สิบหก และข้อ สิบเจ็ด นี้ เข้าใจได้ง่ายว่า ให้พระวจนะของพระคริสต์ได้ครอบครองดูแลบ้าน ทั้งหลัง บ้าน ทั้งหลัง บ้าน ทั้งหลัง และจงร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าจากสุดใจของคุณให้ทุกรายละเอียดในชีวิตของคุณทั้งคำพูด การกระทำ ถูกกระทำในพระนามของพระเยซู โดยการขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาในทุกย่างก้าว การมีใจขอบพระคุณจึงเป็นเครื่องหมายที่ชัดเจนที่สุดของการนมัสการพระเจ้าด้วยใจอย่างแท้จริง เป็นการประกาศว่าเราไว้วางใจในพระองค์ ตระหนักถึงคุณค่าพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์เหนือชีวิตของเราในทุกสถานการณ์ในชีวิตของเรา สันติสุขครองใจเราเป็นรากฐานของการมีใจขอบพระคุณ พี่น้องต้องการสันติสุขจากองค์พระเยซูไหมคะ เป็นของพระราชทานนะคะ ขอได้ พระองค์ยินดีที่จะประทานให้กับเรา ขอพระเจ้าทรงช่วยเราให้มีใจขอบพระคุณอย่างแท้จริง ทวีขึ้นและทวีขึ้น ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาท่ามกลางสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ในครอบครัวในชุมชนในสังคมไม่สนุกเลย ข้าพระองค์ทั้งหลายต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่ยากลำบากหลายอย่าง และเหตุการณ์ที่ยากลำบากต่างๆเหล่านั้น พระบิดาเจ้าข้าต้องขอสารภาพว่า มันมักจะพาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายสับสน และ มักจะทำให้ข้าพระองค์หลายสงสัยในพระองค์ ครั้งแล้วครั้งเล่าที่ความยากลำบากโจมตีเข้าสู่ชีวิต พระบิดาเจ้าข้าในเวลานี้ ข้าพระองค์หลายขอกลับมา กลับมาที่จะวางความไว้วางใจของข้าพระองค์หลายต่อพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ขอทรงโปรดประทานสันติสุขในใจแก่ข้าพระองค์หลายให้สันติสุขของพระองค์นำพาจิตใจของข้าพระองค์หลายในเวลานี้ สยบความกลัว สยบความท้อแท้ใจ สยบความผิดหวัง สยบปัญหาโรคภัย สยบคำโกหก และสิ่งที่รุมเร้าเข้ามา ขอทรงโปรดนำพาข้าพระองค์ทั้งหลายคริสตจักรของพระองค์ชีวิตของข้าพหลายแต่ละคนเป็นการส่วนตัวชุมชนสังคมในเวลานี้ พี่น้องที่เผชิญหน้ากับ ปัญหาอุทกภัย สถานการณ์ชายแดน ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้ควบคุมคุ้มครองดูแล ขอการตัดสินชี้ขาดมาจากพระองค์ ขอสติปัญญา การรับมือ สันติสุขและความชื่นชมยินดีจากพระองค์นั้นครองใจข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อจะสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆด้วยความไว้วางใจด้วยความเชื่อมั่น ในการมอบทุกสิ่งไว้กับพระองค์ ไม่ใช่เฉพาะเพียงชีวิตในโลกนี้ ที่กำลังดำเนินมา แต่ในอนาคตเบื้องหน้าแผ่นดินของพระองค์ เมื่อข้าพหลายก้าวเดินทางแห่งชีวิตติดตามพระองค์ไป ขอสรรพของดีทุกอย่างสรรพปัญญาสรรพกำลัง พระคุณอันมากล้นและความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ปกคลุมครอบครองข้าพระองค์ทั้งหลาย รวมทั้ง ผู้นำประเทศผู้บริหารประเทศ พระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์ องค์พระผู้เป็นเจ้าเจ้าข้าไม่ว่าผิผู้ใด ขอให้พวกเขาได้รับการทรงนำ ที่มาจากพระองค์ทั้งสิ้นขอให้พวกเขาก็ได้รับสันติสุขที่มาจากพระองค์ด้วยเช่นกัน ข้าพงหลาย ขอมอบปัญหาทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ และจะมุ่งมองไปข้างหน้า และรอคอยสายรุ้งของพระองค์ คำสัญญาของพระองค์ พระหัตถ์อันเงื้อง่าของพระองค์ การช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยากลำบากของพระองค์ โปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายแต่ละคน ได้รับสันติสุขนั้น และดำเนินชีวิตสนิทติดตามพระองค์ด้วยกัน เป็นกายเดียวกัน ใจเดียวกัน เป็นครอบครัวเดียวกันที่ร่วมกันถวายพระเกียรติยศแด่พระองค์ ขอขอบพระคุณพระองค์ทุกสิ่งและทูลขอร่วมกันนี้ด้วยความเชื่อและไว้วางใจในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน